โอเคค่ะพีท
ครับ สวัสดีครับทุกคนผมพีท วสุธรนะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้บุญใหญ่เลยทีเดียว
บุญใหญ่เลยครับ แล้วก็เป็นปีแรกด้วยครับกับการจัดงานวันเกิดของผมที่แบบอยากชวนพี่ๆแฟนคลับทุกคนมาทำบุญครับ คือผมความคิดเนี่ยคือมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่จัดงาน วันพีงานวัดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราผ่านงานอีเวนต์มาตลอดทั้งปีแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบพี่ๆแฟนคลับทุกคนบางคนก็เหมือนหาโอกาสมาเจอผมค่อนข้างยาก ก็เลยรู้สึกอยากจัดอะไรที่ง่ายครับ ทุกคนสามารถมาได้แล้วก็เป็นการทำบุญด้วยเหมือนเดิมครับ ก็คิดว่าเป็นจัดเป็นงานอีเวนต์แบบว่าชวนทุกคนมาทำบุญแล้วก็ได้เป็นที่วัดภูเขาทองแล้วก็มีโอกาสได้ชวนทุกคนแห่ผ้าแดงขึ้นวัดด้วยครับ
อืมส่วนโปรเจกต์นี้มีใครเป็นคนเสนอเราคิดเอง
นี่ผม เป็นไอเดียเล็กๆของผมจากความคิดที่ว่าเราอยากชวนทุกคนทำบุญครับ ก็เลยเสนอแบบว่าปรึกษากับทางพี่ๆ organize พี่ๆทุกคนว่าแบบพี่โอนว่าแบบทำยังไงดีครับ ผมอยากจัดงานมันจัดได้ไหมเพราะว่าผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีความรู้ว่าเอ๊ะมันถ้าเกิดว่าจำนวนคนมันเยอะในส่วนของพื้นที่วัดต่างๆเขาสามารถรองรับได้ไหม
อืม
สุดท้ายก็เกิดขึ้นได้จริงครับ
อืมวันนี้แฟนๆมาเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่โอ้ดีใจมาก เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมบินเยอะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆตามต่างประเทศครับทีนี้ก็มีโอกาสน้อยที่แบบได้เจอพี่ๆแฟนคลับในไทยใช่ไหมครับพอมาครั้งนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับเดินไปหาใครทุกคนก็บอกคิดถึงพี่ๆจังเลยก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันรวมถึงมีพี่ๆบางคนด้วยครับที่เป็นพี่ๆแฟนคลับที่มาจากต่างประเทศบางทีเขาช่วงนี้เหมือนเป็นงานวันหยุดยาวเขาครับแต่เขาก็ยังแบบเดินทางมาหาผมขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม อืม อืมปีนี้อายุครบ
28 ปีครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างสำหรับวัย 28 ปีของเรา
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวเองช่วงที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่ ผมอยากออกจากกรอบของตัวเองให้เยอะขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบมีความกล้าเยอะขึ้น มีความสุขกับการทำอะไรใหม่ๆครับ แล้วก็เป็นปีแรกด้วยที่ตัวเองวางแผนอะไรต่างๆ ว่าเราอยากจะทำ1 2 3 4 5ในปีนี้ ซึ่งก็ ตื่นเต้นครับ แต่ก็คิดว่าทำได้ครับ
อืม ไอ้แผน1 2 3 4 5นี่มันมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือปีนี้ผมกลับมา ออกกำลังกายแล้วแบบจริงจัง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาผมจะแบบว่าบอกว่าผมอยากออกกำลังกายมีพักบ้างกินบ้างแต่รอบนี้คือแบบกลับมาจริงจังครับจ้างเทรนเนอร์อะไรต่างๆ
อ่า
ก็หวังว่าอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยครับ แล้วก็อยากจะ firm หุ่นด้วยครับ
แสดงว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมหรือว่ายังไงสำหรับซัมเมอร์นี้
ถ้าอันนี้
ดีผมว่าเซอร์ไพรส์มีตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับแต่อย่างน้อยก็อยากเตรียมตัวเองให้พร้อมเผื่อแบบว่าจะมีอะไรบางอย่างแบบมาเซอร์ไพรส์ผมบ้าง
อ่า อ่าแบบ
<laughs> ก็เตรียมตัวเองให้พร้อม
พีทร่างทองอะไรแบบนี้หรือยังไง
ใช่ใช่ครับ ก็อยากเปลี่ยนลุคให้ทุกคนได้เจอบ้างครับ
อ่า
และที่ผ่านมาเจอผมทองไปแล้วเผื่อจะเจอร่างทองบ้าง
อ่า อ่า
อ่ะแล้วปีนี้มีแบบของขวัญให้ตัวเองไหม
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับของขวัญผมปีนี้ผมให้เป็นแบรนด์ตัวเองครับ เพราะว่าพอมานึกถึงของขวัญที่เราอยากได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันผมนึกไม่ออกจริงๆเพราะว่าปกติที่ผ่านมาพี่แฟนคลับก็จะให้ผมมาตลอดเราจนเรารู้สึกว่าเราได้เหมือนเราได้มาเยอะแล้วเราก็เลยอยากถ้าอย่างนั้นขอเป็นของขวัญที่ให้ตัวเองได้ก็คือการพัฒนาตัวเองครับ
อืม
อย่างน้อยก็ขอให้ตัวเองแบบเติบโตขึ้นในปีนี้ทั้งส่วนของตัวเองด้วยอาชีพศิลปินด้วยรวมถึงแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยครับ
อืม อืมวันนี้มีเซอร์ไพรส์จากลูฟอร์ด
ของขวัญชิ้นเดียวใน
ลูฟอร์ด
ของขวัญชิ้นเดียวในโลกด้วย
โลก
ผมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคือผมมารู้อยู่แล้วว่าแบบโอเคฟอร์ดน่าจะกลับมาเขาก็คุยเรื่องแผนการบินกลับมาจากงานต่างประเทศของเขาใช่ไหมครับแต่เมื่อวานผมก็เจอฟอร์ดที่งานก็ถามว่าแบบเอ้ยฟอร์ดจะใส่ชุดอะไรมาเพราะเห็นว่าเขาว่าจ้างสไตลิสต์
อืม อ่า
เพราะแบบ มันต้องมาเซอร์ไพรส์แน่ๆเพราะอย่างปีที่ผ่านมาเขาก็เซอร์ไพรส์ผมตลอดใช่ไหมครับ
อ่า
เขาบอกเขาก็แซวๆแบบก็ลองดูมันก็ตรงตามธีมแหละผมก็นึกภาพแบบมันจะมาแนวไหนมันจะเข้าวัดได้ไหมมันจะแบบว่าสำรวมหรือเปล่า
อ่า
สุดท้ายเซอร์ไพรส์จริงๆครับมาเป็นธีมลูฟี่
อ่า
มันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆด้วยแถมเข็นโมเดลชิ้นใหญ่ที่แบบโอ้เมื่อกี้ผมมองมาจากหลังเวทีมองมาข้างหน้าน้ำตาจะไหลแล้วดีใจมากๆครับที่น้องมา
น้ำตาจะไหลเพราะเห็นของขวัญหรือว่าเห็นปอ
ที่เห็นทั้งคู่ครับเห็นทั้งคู่เลย
ไม่หรอกโค้ชน้องจะมาชุดหน้าหรือเปล่า
ใช่ฟอร์ดบอกพี่ๆก็เดินมาที่ว่าก็สังเกตละกันตามซ้ายตามขวาเผื่อเจอแบบบางทีเจอพระพุทธรูปหรือเห็นผมนั่งอยู่กันแน่ผมว่าไม่น่าใช่มั้งฟอร์ด <laughs> แต่ก็ดีใจที่น้องมา
มันเหนือความคาดหมาย
ก็โหเกินความคาดหมายนะครับเพราะว่าก็รู้ว่าช่วงนี้เขาทำงานเยอะ
อืม
แล้วก็คือก็ใจก็คืออยากให้เขามาแหละครับเพราะว่าเหมือนแบบแล้วก็ฉลองวันเกิดทั้งของผมทั้งของน้องมาทุกปี
อืม
แต่ก็ดีใจที่น้องมาครับ
อืม แสดงว่าอยู่ด้วยกันทุกปี
ใช่ครับนี่ก็เข้าปีที่สามเข้าสี่แล้วครับ
อืม อืมของขวัญจากน้องนอกจากอันนี้แล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ
นอกจากนี้ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องผมรู้สึกว่าปีนี้ช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงช่วงปีนี้เราผมกับฟอร์ดคุยกันเยอะขึ้นมันรู้สึกว่าเออ ผมสนิทกับน้องเยอะขึ้น
อืม
ในหลายๆเรื่องเลยครับก็รู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่า เหมือนผมก็ต้องอยู่เราก็ต้องอยู่กับน้องไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอย่างน้อยแบบว่าผมยังแบบยังสนิทกับน้องเรายังแบบห่วงกันทุกเรื่องยังคอยถามให้ว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม อืมจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆไปน้องไหมคะคุณ
โปรเจกต์ใหม่ๆใช่ไหมครับนอกเหนือจากงานในวงการหรือว่างานที่อาจจะเข้ามาในอนาคตนะครับก็คุยกับน้องอยู่ว่าเอ้ยแบบเราอยากทำคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จัดอีเวนต์กับฟอร์ดที่แบบว่าผมจัดกับฟอร์ดเองขึ้นมาได้ให้กับพี่ๆแฟนคลับก็อยากทำในปีนี้ครับ
อืม
ก็มีแซวพี่ๆแฟนคลับไปว่าแบบ หรือจะจัดงานกีฬาสีดีทุกคนโอเคถ้าเกิดมีไตรกีฬาไหมพี่แฟนคลับทุกคนบอกโอ้ไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่ไหวค่ะ
บอกว่าไม่ไหวค่ หนูก็ไม่ดูวัยแฟนพี่ๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแต่ทุกคนบางคนก็บอกพี่พร้อมค่ะ
อืม
พี่พีทไปที่ไหนพี่ๆก็พร้อมไปแต่ก็เตรียมรถพยาบาลรอได้เลยค่ะก็เป็นเรื่องคุยสนุกสนุกครับ
อ่า อ่า
อ่ะแล้วคอนเทนต์ YouTube อะคะอยากให้มันเป็นแบบแนวไหนสำหรับเราสอง
คอนเทนต์ YouTube คือของฟอร์เขาก็มีช่องของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับทีเนี้ยผม plan อีกอย่างก็คือปีเนี้ยอยากเปิดช่องของตัวเองเหมือนกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าคลิปแรกที่อยากจะเปิดน่าจะเป็นคลิปงานวันเกิดวันนี้เนี่ยแหละครับเป็นการเปิดช่องไปเลย
อืม อืม
แล้วก็ลองดูในอนาคตถ้าเกิดแบบมันสามารถมา collab กันได้ก็ผมว่ามีแน่นอนครับ
อืม
มีคำถามจากทางบ้านมาเขาถามว่าเราจะมีเวลาทำเหรอ เขาถามจากทางบ้านส่งมาทาง
<laughs> จริงๆ
SMS เมื่อกี้
ผมคิดไปในหัวว่าเราอยากทำอยากทำแต่ก็พอเปิดตารางงานมาแต่ละทีก็แบบ
เออแต่มีเวลาลูกมีเวลาไหม
จริงๆผมก็คิดว่าเสมอว่าให้กำลังใจตัวเองถ้าคุณมันอยากทำ
อ่า
มันต้องมีเวลาทำแหละ
อ่า
สักนิดนึงอย่างน้อยแบบว่าให้เราคิดไปก่อน คือถ้าว่าฝันนี่ถึงดวงจันทร์อย่างน้อยถ้าเกิดเราไปไม่ถึงก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวก็ยังโอเคผมว่าถ้ามันเริ่มอะผมคิดว่าการเริ่มต้นมันยากมันยากเสมอแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นได้แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะได้เรื่อยๆแล้วมันจะเติบโตไปอีกไกลครับ
อืม
ก็เลยว่า
มันจะมีคลิปแรกเด็ดคลิปเดียวหรือว่าต่อไปเรื่อยๆคะ
มาแน่นอน โอ้ยมาเรื่อยๆแน่นอนครับทุกคนไม่ต้องห่วง
มันมีหลาย หลายคนมีความกังวลตรงนี้
<laughs> ว่าเกิดคลิปนี้คลิปเดียวใช่ไหมครับ ผมจะพยายามเรียกว่าหาตารางที่ว่างครับแล้วก็คิดว่าอาจจะถ่ายเป็น YouTube แล้วครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับไม่ เหมือนบางทีพี่แฟนคลับจะบอกว่าแบบอยากให้ผมพักผ่อนจะเลยผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นนะคอนเทนต์ YouTube ก็คือเป็นช่วงที่ผมพักผ่อนนี่แหละเป็นไลฟ์สไตล์อีกด้านหนึ่งที่แบบทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าปกติทุกคนก็จะเห็นมุมที่ผมที่แบบว่าโอเคเราออกตามงานไปทำงานอะไรต่างๆครับ
อืม แสดงว่าเราจะมาแชร์ไลฟ์สไตล์เราด้วย
ใช่ใช่ครับ
อืม อยากบอกอะไรแฟนๆบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆอยากบอกกับพี่ๆแฟนคลับกัปตันพีแล้วก็BabyFeatรวมถึงทุกๆคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็ ปีนี้เป็นเริ่มต้นปีที่ดีของผมครับก็ถือว่าการทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ของผมนะครับก็ขอเรียกว่าส่งต่อบุญ ให้กับทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ใช่แค่พี่ๆแฟนคลับหรือว่า คนใกล้ตัวครับเพราะว่าช่วงต้นปีแล้วครับทุกคนขอให้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีของทุกคนนะครับขอให้ตลอดทั้งปี 2025 ปี 2568 นี้นะครับเป็นปีที่แบบทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆถึงแม้ว่าแบบหลังจากนี้เนี่ยบางวันมันอาจจะเจอเรื่องที่ลำบากบ้างของแต่ละคนซึ่งเจออยู่แล้วแต่ผมก็ขอให้ในแต่ละวันที่เจอนั้นนะมันมีสิ่งดีๆเข้ามาคู่กัน เสมอครับแล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าดูครับว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมากจริงๆว่าที่ผ่านมาแบบว่าผมออกจากห้องเราไม่เคยแสบตาแสบจมูกหรือเจ็บคอเลยแต่ช่วงนี้คือแบบฝุ่นเยอะจริงๆเพราะงั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพใส่แมสกันทุกวันนะครับดื่มน้ำเยอะๆกลับถึงบ้านก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ
โอเค
อ่ะให้ขอบคุณพีทวสุธร
ครับผมก็
เออขอบคุณตัวเองหน่อย
อุ๊ยขอบคุณตัวเองเหรอครับ ก็ปีนี้
เติบโตมาอย่างดี
ขอบคุณ ขอบคุณตัวผมเองขอบคุณพีทที่ผ่านมาถึงแม้ว่า ปีที่แล้วเป็นปีที่ท้าทายตัวเองอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็เราผ่านมาได้ ถึงแม้ว่าช่วงนั้นคิดอยู่ว่าแบบแต่ละวันเราจะแก้ปัญหาแต่ละอย่างยังไง เราจะเติบโตมายังไง มันจะผ่านไปได้ไหม แต่ถึงตรงนี้อยากบอกว่าแบบผ่านมาได้แล้วเราก็คิดว่าถึงแม้ว่าหลังจากนี้ เราจะเจอเรื่องอะไรที่แบบที่มันท้าทายกับเราอีก หรือจะเจอปัญหาอีกแต่เชื่อมั่นไว้เถอะว่าทุกๆอย่างที่เข้ามา เราจะผ่านมันไปได้แน่นอนครับ แล้วเราก็จะโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่พีทเก่งขึ้น โตขึ้น มีความสุขขึ้น แล้วก็ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก ไปอีกเรื่อยๆเลยครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
อัน step ขึ้นข้างบนลูก
แต่ขึ้นข้างบนไหนลูก